วัดพระแก้ว เป็นวัดที่มีชื่อเสียง ใครไปใครมา จะต้องมาเยี่ยมชมกราบไหว้พระแก้วมรกต วันนี้เราจะพามาชมเจดีย์ที่เป็นแลนด์มาร์คของวัดพระแก้ว ถ้าใครเข้ามาเที่ยวชมวัดพระแก้วแล้ว จะต้องถ่ายรูปตรงจุดนี้ทุกคน เพราะว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวทั่วโลก เมื่อเห็นภาพนี้แล้วจะต้องรู้ทันทีว่านี่คือวัดพระแก้ว แต่ว่าวันนี้อาจจะเงียบเหงาไปบ้างในจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดที่ปิดปรับปรุง เพื่อทาสีให้เกิดความสวยงาม ดังนั้นจะไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ มาเดินในจุดนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เข้าตรงนี้ แต่ถ้าเป็นคนไทย เราจะรู้เราจะเดินเข้ามาชมได้ค่ะ มาถ่ายรูปนะคะ เราจะได้ภาพที่สวยงามค่ะ เพราะว่าจะเห็นเจดีย์ตัดกับท้องฟ้าสีคราม หญ้าสีเขียวสด และไม่มีคนเดินผ่านไปผ่านมานะคะ เพราะถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ คนจะเยอะมาก จะได้ภาพแบบนี้น้อยมาก นับว่าเป็นความโชคดีค่ะ ที่เราไปวันนี้ช่วงเวลาเปลี่ยนเวรพอดีค่ะ มีการเปลี่ยนเวรกันนะคะ เราจะเห็นทหารเปลี่ยนเวรกันเข้าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากค่ะ ทางนี้นะคะเป็นทางเข้าให้กับนักท่องเที่ยว ได้มีโอกาสเข้าไปกราบพระแก้วมรกตนะคะ วิวด้านนี้ก็สวยค่ะ มีเจดีย์5องค์ ถ้าเราถ่ายด้านนอกเราจะเห็นเจดีย์เรียงกัน 5 องค์เรียงกันนะคะ จะเป็นภาพที่สวยมาก อันนี้เป็นภาพสวนภายในของวัดพระแก้วหน้าปราสาทพระเทพบิดรค่ะ จุดนี้จะมีรูปหินแกะสลัก ที่เราขุดพบใต้บริเวณ รอบๆที่ระบายน้ำในวัดพระแก้วที่มีการขุดเจอกันนะคะ ก็มีการนำไปขัดสี ทำความสะอาดนะคะ ได้รูปมาเยอะมากมาย ทางวัดก็ได้มีการจัดเอารูป เหล่านี้มาตั้งเป็นในสวนหย่อมค่ะ แต่เป็นจุดต่างๆ มีดอกไม้ สวยงามค่ะ ลองมาดูนะคะ รูปปั้นเหล่านี้ตั้งอยู่ตรงบริเวณทางขึ้นของปราสาทพระเทพบิดร ซึ่ง ทางขึ้นของปราสาทพระเทพบิดรจะมีเจดีย์สีทองที่เราเรียกว่าพระสุวรรณเจดีย์ จะมีอยู่สององค์ อยู่ด้านหน้าปราสาทพระเทพบิดร สองทางขึ้นบันไดตรงทางขึ้น ความเป็นมาก็คือรัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่สมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนี องค์ด้านทิศเหนือถวายพระราชมารดา เจดีย์ทั้งสองมีลักษณะขนาดเหมือนกันทุกอย่าง เป็นเจดีย์ทรงเครื่องย่อมุมไม้12 หุ้มด้วยแผ่นทองแดงหรือจังโก้ ลงรักปิดทองทับอีก ชั้นตลอดองค์เจดีย์ ตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยม ฐานกว้าง 8 เมตร 50 เซน สูงจากพื้นประมาณ 16 เมตร แต่ละชั้นลด สูงประมาณ 1 เมตร บุด้วยหินอ่อนจำหลักลายกากบาท เหนือฐานขึ้นไปเป็นรูปพญามารหรือยักษ์ และขุนกระบี่หรือที่เราเรียกว่าลิง ซึ่งทำด้วยปูนปั้นปิดกระจกสีแบบพระเจดีย์ทั้งหมด 20 ตน เฉพาะตรงกลางฐานทั้ง 4 ด้าน เป็นรูปขุนกระบี่เหนือขึ้นไปเป็นฐานสิงห์ 3 ชั้น แต่ละชั้นคั่นด้วยหน้ากระดาน 6 ชั้น เป็นฐานบัวหงายรองรับองค์ คันธธาตุทรงจอมแห แต่งลายรูปดอกบัวอยู่กึ่งกลางทั้ง 4 ต้น ถัดไปเป็นยอดรัตนบัลลังก์ทำเป็นบัวกลุ่ม 7-9 ชั้น ยอดนพดล เป็นโลหะฉลุโป่ง ปิดทองทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ซึ่ง ความแตกต่างของยักษ์หรือลิง เราจะดูได้จากตรงไหน เพราะว่าถ้าดูเฉพาะหน้าก็จะคล้ายกันนะคะ ให้ดูที่รองเท้าค่ะ ถ้าเป็นพญายักษ์จะใส่รองเท้า ถ้าเป็นลิงจะไม่ใส่รองเท้านะคะ รอบด้านข้างๆก็จะมีเหล่ากินนรนะคะ รูปร่างแตกต่างกัน มีหลากหลายท่วงท่าลีลา เหล่ากินนรเหล่านี้จะปิดทองสีเหลืองอร่ามมากงามค่ะ รูปร่างแล้วแต่ค่ะอยู่ในจำพวกของสัตว์หิมพานต์ก็จะมีรูปร่างต่างกันนะคะ แต่เป็นความงดงามค่ะ สีทองตัดกับท้องฟ้าสีคราม สวยงามมาก ถ้าเข้าไปแล้วนี่คือเราแทบจะไม่อยากไปไหนเหมือนเราอยู่ในป่าหิมพานต์จริงๆนะคะ เหมือนหลงเข้าไปอยู่บนสวงสวรรค์เลยค่ะ ถ้าเราลองหมุนตัวนะคะ หมุนไปรอบๆ มองไปบนท้องฟ้านะคะ เราเห็นปราสาทพระเทพบิดรตัดกับท้องฟ้าสวยงามนะคะ แล้วก็จะเห็นวัดพระแก้วที่เป็นประดิษฐานขององค์พระแก้วอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็เห็นองค์เจดีย์สีทอง ยอดสุดลูกหูลูกตานะคะ ที่มองขึ้นไปถ้ามองวิวหลังคาวัดพระแก้วตัดกับท้องฟ้าสวยงามค่ะ นี่คือแลนด์มาร์คที่คนรู้จักวัดพระแก้ว